สวัสดีค่ะ มากินข้าวผัดแตงกวานะคะกับปลาทูเค็มนะคะ ทอดกรอบนะคะ เป็นปลา ปลาตากแห้งนะคะ ทอดกรอบปลาทูนะคะ แล้วเราก็มาโรยน้ำมะนาวนะคะ มันก็จะออกแข็งๆนะคะ อันนี้นะคะมากินกันได้เลยค่ะ กินข้าวกันนะคะ โรยน้ำปลาร้าอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ผัดแตง เร้าใจเร้าใจ นี่ค่ะ ผัดแบบจืดๆนะคะ ใส่ไข่สองฟอง อืม อืม ปลาปลา ปลาทูเค็มทอดให้หอมนะคะ ต้องบีบน้ำมะนาวด้วยนะคะ กินเยอะไม่ได้นะมันเค็ม กินพอประมาณ บีบบีบน้ำมะนาวให้หอมหอม อืม อร่อย แล้วก็โรยด้วยหัวหอมแดงนะคะ แล้วก็ใบมะนาว เขาเรียกว่าปลาทูหอมปลาทูเค็มปลาทูหอมเค็มนะคะ กินคู่กันนี่นะคะ ข้าวผัด อร่อย กินแบบง่ายๆ บีบน้ำมะนาวไปหน่อยค่ะ ทอดให้กรอบ ปลา ปลาหอมนะคะ ตากแห้งนะคะ กรอบ แล้วก็เอาเอามาทอด แล้วก็โรยน้ำมะนาวกับหัวหอม อร่อยตลอดค่ะ อืม หัวหอหัวปลาชอบมากกรอบ ปลาทูหอมค่ะ แต่เค็มไม่มาก โรยน้ำมะนาวแล้วจะอร่อย นี่ค่ะกินด้วยกัน ตำส้มก็อร่อยนะคะ แตงกวา นี่ เห็นไหมคะ ชอบแบบเนี้ย มันกรอบ นี่สั่งซื้อนะคะ จาก Lazada นะคะขายหรือว่า เฟซบุ๊กเลย สั่งของก็ออนไลน์หมด ไม่ต้องออกไปข้างนอก อืม ถึงว่าตัวจะเล็กก็อร่อยนะคะ มีหลายตัวแต่เรากินทีละนิด ถ้ากินเยอะมันจะเค็ม แต่ต้องบีบน้ำมะนาว แตงกวาที่เราผัดนี่หัวเล็กๆนะคะ มันจะผัดอร่อยไม่ไม่ ไม่เหนียว เสียงพัดลมจะดังหน่อยนะคะ กินแบบนี้ใส่ เอ่อแตงกวาแล้วมันอร่อยมากค่ะ นี่ค่ะ มีอีกนะคะยังไม่หมด อร่อย แตงฟ้าซื้อมาสิบบาท แล้วมาผัดใส่ไข่ หนึ่งถุงถุงละสิบบาท กินอร่อยอร่อย ปลาทูหอมอ่ะตัวเล็ก อืมกินเทอนิดมันเค็ม เค็มอร่อย เดี๋ยวขอฟังข่าวหน่อยนะ เปิดเสียงข่าวหน่อย
จากนั้นก็จะผ่านเขตเศรษฐกิจพิเศษวังเต่าโพนทอง อันนี้อยู่แขวงจำปาสักของลาวค่ะ
ฟังข่าวค่ะ
ครับ
แล้วค่อยเข้ากัมพูชาทางตอนเหนือ จากนั้นก็กระจายสินค้าไปพนมเปญหรือเมืองอื่นๆต่อไปค่ะ
เอ่ออ้อมเหมือนกันนะครับ แล้วก็น่าจะซับซ้อนกว่าเดิมด้วยทำไมเขาถึงมองทางนี้ล่ะครับ ทั้งที่มันน่าจะนานขึ้นด้วย ค่าใช้จ่ายก็คงเพิ่ม
ใช่ค่ะ นานขึ้น แพงขึ้นแน่นอน แต่เหตุผลหลักๆที่เขาให้กันมานะคะ คือเรื่องของเออพิธีการศุลกากรค่ะ เขาบอกว่าถึงจะอ้อม แต่พอเทียบกับทางเรือหรือทางอากาศแล้วเนี่ย ขั้นตอนตรงศุลกากรมันมันซับซ้อนน้อยกว่ากันเยอะ
อ๋อ ครับครับ
ในสถานการณ์ที่ด่านหลักมันปิดแบบนี้ การอ้อมไปลาวเลยดูเป็นทางที่เอ่อพอจะทำได้จริงมากที่สุด ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ทางที่ดีที่สุดก็ตามค่ะ
เข้าใจได้ครับ เรื่องความยุ่งยากซับซ้อนของศุลกากรนี่เป็นปัจจัยใหญ่จริงๆ แต่ก็น่าคิดนะครับว่าไอ้ต้นทุนเวลากับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันจะไปกระทบราคาขายที่นู่นหรือทำให้เขาอยู่ไม่ไหวในระยะยาวหรือเปล่า อันนี้ในข่าวเขาได้บอกรายละเอียดไหมครับ
อืมในข่าวไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นนะคะ ไม่ได้บอกว่าจุดคุ้มทุนอยู่ตรงไหนหรือราคาจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่ แต่เขาเน้นว่าทางนี้มันดีกว่า
อร่อย กินข้าวฟังข่าวไปด้วยนะคะ
เอ่อดีกว่าหยุดส่งไปเลย หรือดีกว่าไปเจอความยุ่งยากของทางเรือทางอากาศนะคะ ก็เหมือนกับว่าผู้ประกอบการตอนนี้ก็พยายามหาทางออกเฉพาะหน้ากันไปก่อน
ครับครับก็ยังดีกว่าหยุดไปเลยเนาะนอกจากหาเส้นทางใหม่แล้วมันจะมีอีกทางเลือกหนึ่งด้วยที่บางเจ้าเริ่มมองหาแหล่งสินค้าจากที่อื่นมาแทนของไทยเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ นั่นเป็นอีกทางเลือกที่เริ่มมีคนพูดถึงกัน ผู้จำหน่ายบางรายก็เริ่มมองไปที่ประเทศอื่นแล้ว อย่างเช่นมาเลเซีย อินโดนีเซีย หรือที่น่าสนใจมากๆคืออินเดียค่ะ
อินเดียเลยเหรอครับ อันนี้แปลกใจนิดหน่อยนะ โดยเฉพาะถ้าพูดถึงสินค้าอย่างนมผลิตภัณฑ์นมเนี่ยทำไมมองไปไกลขนาดนั้นเลยครับ ทั้งที่ประเทศใกล้ๆก็มี
ค่ะ ประเด็นอินเดียเนี่ยถูกยกมาคุยกันในกรณีของผลิตภัณฑ์นมโดยเฉพาะเลยค่ะ เพราะว่าอินเดียเขาเป็นผู้ผลิตนมรายใหญ่มากๆของโลกกำลังผลิตเขาสูง และตลาดนมในประเทศเขาก็แข็งแกร่งมาก
อ๋อ ครับ
การที่ผู้ค้าในกัมพูชาเริ่มมองไปถึงอินเดียเนี่ยสำหรับสินค้าที่เอ่ออย่างนมมันก็เสียง่ายนะ มันก็สะท้อนว่าผลกระทบจากการหยุดชะงักของ supply chain จากไทยเราเนี่ยมันมันน่าจะรุนแรงพอสมควรเลยค่ะ อาจจะไม่ใช่แค่หาทางเลือกชั่วคราวแล้ว แต่อาจจะเป็นสัญญาณว่าเอ่อสถานะสินค้าไทยอาจจะถูกท้าทายในระยะยาวได้ ถ้าปัญหานี้ยังไม่คลี่คลาย
โอ้การที่ต้องมองไปไกลถึงอินเดียนี่ชัดเลยว่าผลกระทบมันหนักจริงๆนะครับ แต่ดูเหมือนว่าไอ้แรงกดดันพวกนี้มันไม่ได้ทำให้คนหาทางออกที่ถูกกฎหมายอย่างเดียวใช่ไหมครับ
อืมอร่อยมากค่ะ ผัด แตงกวานะคะอร่อย
แต่ก็มีข่าวเรื่องลักลอบขนส่งด้วย
แล้วปลาทูหอมนะคะปลาทูกรอบหอมนะคะ
ถูกต้องเลยค่ะ มีรายงานเรื่องนี้เข้ามาพอดีเลย น่ากังวลเหมือนกัน
ปลาทูหอมเขาไปตากแห้งนะคะ
เมื่อวันที่สิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของกัมพูชาเข้าไปสกัดจับรถยนต์คันหนึ่งได้
แล้วก็เอามาทอดมันก็จะกรอบแล้วก็บีบน้ำมะนาวกับหัวหอมนะคะอร่อยมาก
ที่ด่านชายแดนจังหวัดบันเตียเมียนเจยอย
ตัวเล็กแต่อร่อยจ้ะ
พบว่ากำลังลักลอบขนผลิตภัณฑ์นมจากไทยเข้าไปค่ะ
อ้าว มีการลักลอบกันจริงๆด้วยเหรอครับ แล้วของกลางที่จับได้นี่เยอะไหมครับ
ไม่น้อยเลยค่ะ เขาเป็นผลิตภัณฑ์นมจากไทยนะคะ ตั้ง สี่ร้อยเก้าสิบหก แกลลอน อยู่ในรถคันนั้นเลยอะ
เยอะนะนั่น
ค่ะ แล้วก็จับผู้ต้องสงสัยได้สองคน เขาก็ยอมรับนะคะว่าไปซื้อนมพวกเนี้ยมาจากคลังสินค้าฝั่งไทยนี่แหละ จะเอาไปส่งขายต่อในกัมพูชา
เกือบ ห้าร้อย แกลลอนในการจับครั้งเดียวนี่มัน มันดูไม่ใช่แค่รายย่อยๆ ไม่กี่คนแล้วนะครับ มันเหมือนกับว่าความต้องการในตลาดมันยังสูงมากจริงๆ จนคนยอมเสี่ยงทำผิดกฎหมายเลยอะ
อร่อยมาก
ใช่เลยค่ะ เหตุการณ์นี้มันชี้ชัดเลยว่าถึงแม้จะมีข้อจำกัดเรื่องการขนส่งที่เป็นทางการ แต่ดีมานด์สินค้าไทยในกัมพูชามันยังมีอยู่จริง แล้วก็ดูเหมือนจะสูงพอที่จะทำให้เกิดช่องทางผิดกฎหมายแบบนี้เพื่อเลี่ยงมาตรการปิดด่านไปเลยค่ะ
สรุปแล้วก็คือ
อืม
การปิดด่านชายแดนรอบนี้เนี่ย
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจขอทุกท่าน
กำลังบีบให้ผู้ค้าต้องปรับตัวกันหนักเลยนะครับ ทั้งหาเส้นทางใหม่ที่อ้อมกว่าแพงกว่าซับซ้อนกว่า
จงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตราย
ค่ะ
แล้วก็เริ่มมองหาแหล่งสินค้าทดแทนจากประเทศ
ทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะ
ที่อาจจะอยู่ไกลออกไปอีกแทน แต่ที่น่า
สวัสดีค่ะ
มันไปกระตุ้นให้เกิดปัญ